You talking money, need a hearing aid. You talking about me, I don't see a shade. Switch on my side, I take any lane. Switch on my core, I kill anything. Look what you done.
สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาเปรียบเทียบระหว่าง Tomica ธรรมดากับ TOMICA PREMIUM ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า โอเค กล่องสีนี้ก็จะเป็น Tomica ธรรมดานะทุกคน ตัวนี้ก็จะเป็นนิสสัน Skyline จี ที อาร์ บี เอ็น อาร์ สามสิบสอง หรือว่า อาร์ สามสิบสอง นั่นแหละ ตัวกล่องก็จะเป็นสีขาวแล้วก็จะมีสีแดงนิดนึง ตัวนี้ราคาจะ สองร้อยสิบ บาท เอ้ย สองร้อยหกสิบ บาท จะถูกกว่า แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น Mitsubishi Lancer Evo Final Edition กล่องนี้ หก สี่ร้อย สี่ร้อยสิบ หรือ สี่ร้อยยี่สิบ ไม่แน่ใจ จะเป็นกล่องสีดำ แล้วก็ขนาดกล่องก็จะใหญ่กว่า แต่ก็มี Tomica ธรรมดาบางกล่องจะขนาดเท่า TOMICA PREMIUM นะ นี่ก็จะเป็น Nissan จี ที อาร์ สามสิบสอง แล้วก็ Mitsubishi Evo แต่ว่าตอนอธิบายเนี่ยขอเรียกเป็น อาร์ สามสิบสอง กับ Evo แทนแล้วกันนะ ถ้าเทียบกันระหว่าง Evo กับ อาร์ สามสิบสอง นะ จำไว้ว่าตัวนี้คือพรีเมียม ตัวนี้คือธรรมดานะ อ่ะเทียบจากข้างหน้าก่อนเลยอ่ะ Evo จะเป็นโลโก้ของ Mitsubishi เลย ส่วน อาร์ สามสิบสอง ไม่ได้เป็นโลโก้ของ Nissan เรียนตรงนี้เป็นสีขาว อันนี้เป็นสีดำ ไม่มีป้ายทะเบียนนะ แล้วก็ด้านข้าง ด้านข้างตรงของ จี ที อาร์ ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรมองไม่เห็น ส่วนของ Evo ไม่มีสติกเกอร์ ถ้าดูจากแม็กของ Evo อะรายละเอียดจะดีกว่า เพราะว่าเป็น TOMICA PREMIUM นะ เห็นปะลองสังเกตดีๆ ของ Evo มันจะมีรายละเอียดเป็นแม็ก ส่วนอันนี้ไม่มี ข้างหลัง ของ Mitsubishi ของ Evo อ่ะมีโลโก้ แต่ว่าของ จี ที อาร์ มีแค่เขียนว่า จี ที อาร์ แล้วก็ Nissan ประตูของ Evo เปิดไม่ได้ ส่วนของ จี ที อาร์ เปิดได้ทั้งสองข้างเลย ถืออันนี้ ส่วนประตูให้ จี ที อาร์ แล้วกัน เพราะมันเปิดประตูได้ มีห้องคนขับทั้งสองคันเลย แล้วก็ใต้ท้องรถ ก็ ใต้ท้องรถของนิสสันจะเขียนเป็นนิสสันสกายไลน์เลย แต่ว่าของ Evo มีแค่ชื่อบริษัท แล้วก็ปีที่ผลิต ประเทศที่ผลิต แล้วก็สเกล ส่วนของ จี ที อาร์ มีของชื่อบริษัท สเกล ปีที่ผลิต หมายเลข ชื่อรถ สรุปก็คือ Evo ได้เปรียบตรงที่มีรายละเอียดตรงล้อ แล้วก็คิดว่าวัสดุในการใช้ผลิตจะดีกว่าของ จี ที อาร์ คิดว่าอย่างนี้นะ แล้วก็ จี ที อาร์ ไม่มีโลโก้ แต่ Evo มีโลโก้ แต่ว่า จี ที อาร์ ได้เปรียบตรงที่ว่าเปิดประตูได้ อันนี้ให้ จี ที อาร์ ก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้แหละ ก็ฝากติดตามด้วยนะทุกคน บ๊ายบาย